นิทานเรื่องเต่าน้อยนำโชค สายฝนโปรยปรายลงมาจากท้องฟ้าสีเทาหม่น ลมเย็นพัดผ่านต้นข้าวเขียวชอุ่มที่ไหวเอนไปมาในท้องนา เสียงน้ำฝนกระทบใบข้าวดังกุกกักอย่างสม่ำเสมอ ลุงเพียร ชายชราผู้มีใบหน้าเต็มไปด้วยริ้วรอย จากการกรำแดดกรำฝน เดินย่ำน้ำโคลนด้วยเท้าเปล่า มือถือเคียวเก่าๆที่สนิมเกาะจนเป็นสีแดงเข้ม อ้าว วันนี้ฝนมาเร็วจังวะ ลุงเพียรพึมพำ พลางมองขึ้นไปบนฟ้า ขณะที่เขากำลังจะเดินกลับกระท่อมปลายนา เสียงบางอย่างทำให้เขาหยุดเดิน เสียงที่ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรนัก มันเบาเหมือนเสียงหายใจของสิ่งมีชีวิตที่ใกล้หมดแรง ลุงเพียรก้มมองตามเสียงนั้น ก่อนจะเจอตัวเต่านอนแน่นิ่งข้างคันนา เปลือกแตกร้าวเล็กน้อย และมีเลือดซึมออกมา ขามันกระดิกช้าๆ ดวงตากลอกไปมาอย่างหวาดระแวง เต่าหรอ มานอนได้ยังไงแถวนี้ ลุงเพียรพูดเบาๆ ก่อนจะวางเคียวแล้วค่อยๆย่อตัวลง เขาใช้ผ้าขาวม้าที่คาดเอวอยู่พันเต่าอย่างระมัดระวัง แล้วหอบกลับกระท่อมเล็กๆริมนา กระท่อมของลุงเพียรนั้นเรียบง่าย มีเพียงแคร่ไม้ไผ่ หม้อดิน และถ้วยจานที่ซ้อนกันไว้อย่างเป็นระเบียบ ผ้าห่มเก่าๆ ที่ปะซ่อมด้วยเศษผ้าหลายสีพาดอยู่ปลายแคร่ เขานำเต่าวางลงบนผืนผ้า แล้วหยิบสมุนไพรที่เก็บไว้มาต้มในหม้อ เอ็งอาจจะไม่รอดนะ แต่ลุงจะลองดู ไม่ใช่หมอหรอก แต่คนจนๆก็มีหัวใจเหมือนกัน เขาค่อยๆใช้ใบพลับพลึงชุบน้ำสมุนไพรเช็ดแผลเต่าช้าๆ จนเลือดหยุดไหล แล้วหุงข้าวหุงปลาต้มไข่ แบ่งไว้ในจานให้มัน เต่าไม่กินในวันแรก ไม่แม้แต่จะมองข้าวในจาน แต่ในวันถัดมามันเริ่มกระดิกตัว และยื่นหัวออกมาช้าๆ พ่อ นั่นเต่าหรอ เอามาทำไม มันกินได้ซะที่ไหน เสียงของปี๊ด ลูกชายของลุงเพียรเอ่ยถามในเช้าวันหนึ่ง ใช่ เต่า ลุงเพียรตอบเรียบๆ รักษามันทำไมพ่อ มันไม่ใช่ควาย ไม่ได้ช่วยไถนา ไม่ได้ขายได้ราคา มันเจ็บแล้วก็อ่อนแอ ลุงเพียรเงยหน้ามองลูกชาย ถ้าเราไม่ช่วย มันก็ไม่มีใครช่วย มันก็จะตาย ปี๊ดถอนหายใจยาว เดินออกจากกระท่อม พร้อมคำพูดเหน็บแนม เฮ้อ วันๆ ไม่รู้จะหาเรื่องจนไปถึงไหน เสียงกระซิกกระซาบจากชาวบ้านเริ่มดังขึ้นบ้าง เฮ้ย ลุงเพียรเลี้ยงเต่าหรอ แกคงจะบ้าไปแล้วมั้ง วันๆก็หาแต่ข้าวคลุกเกลือกิน เต่าเนี่ยนะ จะให้โชค ฝันไปเถอะ แต่ลุงเพียรไม่สนใจ เขายังคงหาข้าว ต้มน้ำ เช็ดตัวให้เต่าทุกวัน เหมือนกับมันเป็นลูกเป็นหลานคนหนึ่ง และทุกเช้า เขาจะนั่งพูดกับมันเสมอ แม้มันจะเงียบไม่เคยตอบ วันนี้ฝนตกอีกไหมเอ่ย อยากให้เอ็งหายไวๆจังเลย จะได้เดินกลับทุ่งนาได้เหมือนเดิม ผ่านไปหลายวัน เต่าตัวเดิมเริ่มแข็งแรงขึ้น มันเริ่มเดินได้ทีละนิด กินข้าวปลาได้เอง และไม่ซุกหัวอยู่แต่ในกระดองเหมือนก่อน เอ็งเก่งนะ อดทนเหมือนชาวนาละลุงเพียรหัวเราะเบาๆ ขณะลูบกระดองที่เริ่มแข็งแรงขึ้นของมัน วันหนึ่ง ลุงเพียรนั่งมองท้องทุ่งเงียบๆ เต่าเดินเข้ามาแนบขาเขา แล้วซุกตัวนิ่ง ลุงเพียรยิ้มเหมือนใจเขาได้อะไรกลับมา แม้ไม่ใช่คำพูด แม้ไม่ใช่เงินทอง แต่มันคือการยอมรับ ช่วงบ่ายของวันนั้นมีเด็กสาวคนหนึ่งจากหมู่บ้านใกล้เคียง มาขอซื้อน้ำข้าวจากลุงเพียร เธอเล่าว่าขวดที่ได้จากลุงเพียรวันก่อนนำไปรักษาแผลแมวที่บ้านจนหายดี จนอยากได้อีก ลุงมีแค่หม้อเล็กๆ จะเอาเท่าไหร่ก็ว่ามา ลุงเพียรพูดยิ้มยิ้ม ให้เท่าไหร่ก็รับค่ะ แค่แมวที่บ้านดีขึ้นหนูก็ดีใจแล้ว เมื่อเธอกลับไปลุงเพียรหันมาหาเต่าตัวน้อย ที่นั่งมองอยู่เงียบๆ เห็นไหม คนเรามันช่วยได้ แม้ไม่มีอะไรเลย เต่ากระดิกขาหน้า เหมือนจะพยักหน้า ลุงเพียรหัวเราะเบาๆอย่างมีความสุข ในค่ำวันฝนตกอีกวันหนึ่ง เต่าคลานเข้าไปใต้แคร่ที่ลุงเพียรนอน และซุกตัวแน่นเหมือนจะปกป้องเขาจากลมเย็น ไม่รู้ว่าเต่ารู้สึกอย่างไร แต่สายตาที่มันมองลุงเพียรในค่ำคืนนี้ ไม่เหมือนเต่าธรรมดาอีกต่อไป และในใจของลุงเพียร เต่าตัวนี้ไม่เคยเป็นแค่สัตว์อีกเลย มันคือเพื่อน คือสิ่งมีชีวิตที่ซื่อสัตย์ และคือสิ่งมีชีวิตตัวเดียวที่ไม่เคยหัวเราะเยาะเวลาเขาทำดี แดดยามเช้าสาดลงบนปลายนา ลมพัดเย็นเบาๆ ทำให้ท้องข้าวพริ้วไหวเสมือนท้องฟ้าเคลื่อนไหวได้ ลุงเพียรนั่งอยู่ใต้ต้นข่อยหน้ากระท่อมไม้ไผ่ มือหนึ่งถือหม้อน้ำสมุนไพร อีกมือหนึ่งค่อยๆเช็ดกระดองเต่า ที่เคยแตกจนเลือดซึม แต่ตอนนี้เริ่มแห้งสนิท และมีรอยสมานที่เรียบสนิทขึ้นมาแทน ไอ้เต่า วันนี้แกเดินคล่องแล้วนะ ลุงเพียรพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน พร้อมหัวเราะเบาๆ ขณะเห็นเต่าคลานอยู่วนรอบตะกร้าไม้ เต่าน้อย ค่อยๆยืดคอออกมากระดิกเล็กน้อย ขาขยับอย่างมั่นคงมากขึ้น เมื่อวานกินแตงกวาไปเยอะ วันนี้เดี๋ยวลุงเอาฟักทองมาต้มให้ใหม่ ชายชราพูดต่อก่อนจะลุกขึ้นยืน ด้วยเสียงกระดูกลั่นเบาๆ ตั้งแต่วันที่เก็บเต่ากลับมา ลุงเพียรก็ไม่ได้เรียกมันอะไรเลย แต่ไอ้เต่าหรือบางทีก็เจ้าตัวกลม แต่หลังจากมันเริ่มเดินได้ เริ่มออกมาจากมุมมืด เริ่มกินเอง ลุงเพียรก็พาออกมาเล่นหน้าบ้านทุกวัน ปูเสื่อเก่าวางผักสดกับถ้วยน้ำไว้ตรงหน้า เต่าจะคลานช้าๆออกมาดูโลก คลานไปมาอยู่ในระยะที่ลุงเพียรยังมองเห็นได้ หลายครั้งเขาจะพูดคนเดียวเหมือนฟังรู้เรื่อง ตอนลุงเด็กๆลุงก็อยากเลี้ยงหมา แต่ไม่มีปัญญาซื้อ นี่แกมาอยู่กับลุงเองเลยนะเฮ้อ จนกระทั่งเย็นวันหนึ่งปี๊ดลูกชายของลุงเพียรเดินกลับมาจากทุ่งนา แล้วเห็นเจ้าตัวกลมๆเดินวนหน้ากระท่อม พ่อยังไม่ปล่อยมันไปอีกหรอ ปี๊ดถาม มันไม่ไปเองต่างหาก ลุงเพียรตอบพลางยิ้ม จริงหรอ เอ็งลองดูสิ พ่อปล่อยมันหน้าทุ่งหลายรอบแล้ว แต่ตกเย็นมันกลับมาซุกใต้ถุนบ้านทุกที ปี๊ดย่อตัวลงจ้องมองตัวเล็กที่นิ่งไม่ขยับ งั้นเอาชื่อมันเลยละกัน เรียกมันว่าเจ้าทองนะพ่อ เพราะมันดวงดี เห็นอยู่กับพ่อแล้วบ้านเราดูมีโชคขึ้นมานิดๆเลย ลุงเพียรหัวเราะ จะตั้งชื่อให้มันว่าอะไรก็เอาเถอะลูก แต่เอ็งยอมรับมันแล้วพ่อก็ดีใจ นับตั้งแต่วันนั้นเจ้าทองก็กลายเป็นสมาชิกประจำบ้านแบบไม่เป็นทางการ มันจะคลานออกมาหน้ากระท่อมยามเช้า และกลับมาใต้ถุนยามเย็น และปีนั้นสิ่งแปลกประหลาดก็เริ่มเกิดขึ้น ต้นข้าวในนาของลุงเพียร เขียวอือ จนคนในหมู่บ้านยังแปลกใจ เพียรทำนาอย่างไรของเอ็งวะ ข้าวเขียวเหมือนทาใบมันเขียวเลยนะ เพื่อนบ้านตะโกนถามจากแปลงถัดไป ข้าไม่ได้ใส่ปุ๋ยพิเศษอะไรเอ็งก็เห็น แค่ใส่มูลวัวกับน้ำใจนิดหน่อย ลุงเพียรตอบพร้อมหัวเราะ ข้าไม่เชื่อหรอกเอ็งมีเคล็ดลับอะไรแน่ๆ แต่จริงๆแล้ว เขาเองก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะฝนตกถูกจังหวะเป๊ะทุกครั้งไม่มากไปไม่น้อยไป ไม่เคยเกิดน้ำท่วมอย่างที่เคยเกิดเมื่อปีที่แล้ว ไม่เคยเจอแล้งจนต้องตักน้ำจากสระมารด แม้แต่แมลงศัตรูก็น้อยลงอย่างประหลาด เช้าวันหนึ่งปิ๊ดกลับจากตลาดพร้อมข่าวดี พ่อ โรงสีให้ราคาข้าวสูงขึ้นปีนี้นะ เราอาจได้เกือบสองเท่า หรอลูก ลุงเพียรเงยหน้าตาเป็นประกาย ใช่สิพ่อ ปีนี้พ่อเจริญรุ่งเรืองแน่นอน เจ้าทองคลานออกมาพอดีตอนที่ปี๊ดพูดจบ นั่นไง เจ้าทองมาให้โชคอีกแล้ว ปี๊ดยิ้มกว้าง เมื่อได้ยินบ่อยขึ้น แม้แต่เพื่อนบ้านที่เคยหัวเราะเยาะ ก็เริ่มเข้ามาถามไถ่ ข้าเห็นเต่าตัวนี้อยู่กับเอ็งบ่อยๆ มันให้โชคเหรอ ลุงเพียรส่ายหน้า มันไม่ได้ให้โชคหรอก แต่ตั้งแต่มันมา ข้าก็มีสติมากขึ้น ข้าอดทนมากขึ้น ข้าก็หมั่นดูแลนาอย่างตั้งใจ ไม่รู้เพราะอะไร แต่อะไรๆมันก็ดีขึ้นเอง พูดแบบนี้เต่าให้กำลังใจเอ็งมากกว่ามั้ง ชาวบ้านหัวเราะ ลุงเพียรยิ้มไม่ตอบอะไร เขาแค่มองเจ้าทองที่นั่งนิ่งอยู่อย่างภูมิฐาน เย็นวันหนึ่งขณะที่แสงสุดท้ายของวันกำลังลับขอบฟ้า ลุงเพียรนั่งลงข้างเจ้าทอง แกจะอยู่กับข้าตลอดไปไหมวะเจ้าทอง เจ้าทองไม่ตอบ แค่กระพริบตาซุกหัวเข้ามาใกล้เหมือนจะบอกว่าอยู่สิ ลุงเพียรยิ้มหัวเราะอบอุ่นราวกับได้ลูกชายอีกคนหนึ่ง และเขารู้ดีว่าบางทีโชคดีนั้นอาจไม่ได้มาจากการเสี่ยงเลขท้าย แต่มาจากการไม่ทอดทิ้งชีวิตหนึ่ง ตั้งแต่วันแรกที่มันอ่อนแอ เสียงไถคลืดคลาดดังจากกลางท้องนา ลุงเพียรนั่งบนไถเหล็กเก่าที่ลากด้วยแรงควาย น้ำในร่องดินแตกกระเซ็น สายลมต้นฤดูฝนพัดเอากลิ่นดินชุ่มชื้นเข้าจมูก ทุกย่างก้าวของควายคู่ใจ ตอกย้ำชีวิตที่ยังคงเหน็ดเหนื่อยเหมือนเดิม แต่ในปีนี้ไม่เหมือนเดิมเสียทีเดียว ใต้ร่มไม้ริมคันนา มีเจ้าทองนอนนิ่งแอบอยู่ข้างๆ เหมือนเป็นผู้เฝ้าดูแลที่ไม่เคยห่าง เอ็งก็มาทุกปีนะเจ้าทอง ลุงเพียรพูดขึ้นขณะหยุดควายแล้วเช็ดเหงื่อจากหน้าผาก เหมือนจะมาดูว่าข้าทำดีพอไหม เต่าตัวกลมยืดหัวขึ้นนิดเดียวกระพริบตาช้าๆ ราวกับตอบว่าข้าดูอยู่ ปีนี้นาข้าวของลุงเพียรเขียวเข้มที่สุดในหมู่บ้าน เมล็ดข้าวแน่นทุกรวง ใบไม่เหลืองไม่โดนเพลี้ย ไม่ถูกฝนซัดเสียหาย แม้แต่พ่อเฒ่าที่มีประสบการณ์กว่า สี่สิบ ปี ยังต้องยอมรับ ข้าวเพียรนี่มันแน่นดีแท้ อืม ลมก็แรงแต่ต้นข้าวไม่ล้ม เหมือนฟ้าจะเข้าข้างมันทุกอย่าง อย่าว่าแต่ข้าวเลย บ้านมันก็ซ่อมจนดูดีขึ้น โอ้โห ปีนี้มันพุ่งจริงๆ ข่าวเรื่องนาของลุงเพียรลามไปถึงตลาดในอำเภอ แม้จะเป็นแค่ชาวนาหลังเขา แต่พ่อค้ากลับเดินทางมาถึงหน้าบ้าน เพื่อต่อรองขอซื้อพันธุ์ข้าว ลุงเพียรครับ ผมขอซื้อข้าวจากนาลุงโดยตรงได้ไหม ชายวัยสามสิบจากเมืองยกมือไหว้อย่างสุภาพ ปีนี้ลุงปลูกได้สวยมากเลยครับ ผมอยากได้พันธุ์ดีแบบนี้ไปขาย ข้าก็ไม่ได้ทำอะไรมากหรอก เอ็งจะเอากี่กระสอบล่ะ แล้วแต่ลุงจะเมตตาเลยครับ ผมยินดีจ่ายราคางามๆ หลังขายข้าวได้ในราคาดี ลุงเพียรเริ่มซ่อมแซมบ้านไม้เก่าที่หลังคารั่วมาตลอดสิบปี แผ่นสังกะสีใหม่ถูกตอกเรียงสวยๆ ลูกชายกลับจากโรงเรียนแล้วยิ้มกว้าง พ่อ บ้านเราไม่ต้องเอาถังรองน้ำฝนอีกแล้วใช่ไหม ใช่แล้วลูกเอ้ย ลุงเพียรหัวเราะเบาๆ คราวนี้เอ็งอ่านหนังสือได้โดยไม่ต้องลุ้นว่าไฟจะดับเพราะฝนรั่ว และที่สำคัญที่สุด เงินที่เหลือทำให้ลุงเพียรสามารถซื้อควายเพิ่มอีกหนึ่งตัว และส่งลูกชายเข้าเรียนต่อที่อำเภอ ค่าหนังสือค่าชุดค่ารถค่ากิน ล้วนแต่เป็นสิ่งที่เคยไกลฝันของครอบครัวนี้ แต่ปีนี้กลายเป็นเรื่องจริง แต่แม้ชีวิตจะเปลี่ยนไป ลุงเพียรก็ยังเป็นคนเดิม ทุกเช้าเขายังต้มฟักทองตำกล้วย หรือหั่นผักสดให้เจ้าทองอย่างสม่ำเสมอ กินซะลูกเอ้ย ข้ารู้ว่าเอ็งไม่พูด แต่เอ็งก็เป็นเพื่อนพ่อทุกวันเลยนะ วันหนึ่งขณะที่ลุงเพียรพาเจ้าทองออกไปนั่งริมคันนา พ่อเฒ่ากำนันเดินผ่านมาพอดี พร้อมด้วยกลุ่มชาวบ้าน โห เจ้าทองยังอยู่กับเอ็งอีกเหรอเพียร กำนันถามพลางยกแว่นออกจากหน้า ดูสิพ่อกำนัน มันไม่เคยจากข้าไปเลย แปลกจริงๆนะ แต่ก็ไม่แปลกนักหรอก กำนันพูดด้วยน้ำเสียงช้าๆ สัตว์ที่เราเลี้ยงไว้ด้วยใจ มันมักจะตอบแทนด้วยบุญที่มองไม่เห็น จริงของพ่อกำนัน ภาษา คนข้างบ้านพยักหน้า ดูสิ นาตั้งหลายแปลง ปีนี้แปลงลุงเพียรเป็นแปลงเดียวที่ไม่ล้ม ไม่เสียหายเลย เขาก็ไม่ได้ทำอะไรพิเศษไปกว่าใครนะพ่อกำนัน แต่แกใส่ใจมันมากกว่าใคร นั่นแหละพิเศษสุดแล้ว กำนันยิ้ม คืนนั้นหลังจากกินข้าวเสร็จ ลุงเพียรนั่งข้างเจ้าทองที่นอนอยู่หน้ากระท่อมไม้ เจ้าทองเอ็งรู้ไหม พ่อเริ่มไม่รู้แล้วว่าโชคมันมาจากไหนกันแน่ เต่าไม่ตอบแน่ละ แต่มันคลานเข้ามาใกล้และซุกหัวเบาๆ ตรงข้างเท้าของลุงเพียร แต่พ่อรู้อย่างเดียว ตั้งแต่มีเอ็ง พ่อไม่เคยรู้สึกโดดเดี่ยวอีกเลย ฟ้าเริ่มเปลี่ยนสี เป็นแดงจัดในยามเย็น ลมปลายฤดูเก็บเกี่ยวพัดเอากลิ่นหอมของฟางข้าวแห้งผ่านท้องนา นกยางบินกลับรัง เสียงจักจั่นเริ่มเร่งจังหวะเหมือนนาฬิกาธรรมชาติ เตือนว่าค่ำกำลังมาเยือนอีกครั้ง ที่ลานหน้าบ้านไม้ใต้เงาไผ่ลุงเพียรกำลังตากรวงข้าวที่เพิ่งเกี่ยวเสร็จวันนี้ พ่อครับ ข้าวปีนี้ได้ตั้งสิบห้ากระสอบเลยนะครับ ลูกชายสิบหกส่งเสียงอย่างตื่นเต้น ใช่สิ นับว่าเป็นปีที่ดีที่สุดตั้งแต่พ่อไถนามาเลยล่ะลูก ลุงเพียรยิ้มกว้าง เขาหันไปมองข้างตัว แต่วันนี้ไม่มีเงาเต่าตัวกลมคลานมานั่งเงียบๆอย่างทุกที เอ เจ้าทองไปไหนของมันนะ ปกติตอนนี้ต้องคลานมารับแดดอยู่ตรงนี้แล้วแท้ๆ ลุงเพียรพึมพำ เขาเดินไปดูใต้ถุนบ้าน ที่มุมที่เจ้าทองชอบนอน แต่ไม่มีวี่แวว ไม่มีเปลือก ไม่มีรอยคลาน เจ้าทองเจ้าอยู่ไหนลูก เสียงเรียกแผ่วในลำคอ เย็นวันนั้น ทั้งลุงเพียรและลูกชายช่วยกันเดินหาเต่าทั้งในบ้าน ในสวน และตามแนวคันนา ลองดูริมคลองไหมพ่อ เผื่อมันคลานลงน้ำไปเล่น ลูกชายเสนอ ได้สิลูก เราไปดูกัน ลุงเพียรเดินเร็วขึ้น แม้หัวใจเริ่มรู้สึกโหวงโหวง พวกเขาใช้เวลาเกือบสองชั่วโมง เดินไปถึงคันนาคันสุดท้าย ที่เจ้าทองเคยนั่ง แต่ก็ไม่พบร่องรอยอะไรเลย ค่ำคืนนั้นอากาศเงียบจนน่าขนลุก ท่ามกลางแสงจันทร์ที่กลมโตที่สุดของเดือน แสงจากตะเกียงเจ้าพายุ สว่างวาบอยู่กลางบ้าน ลุงเพียรนั่งนิ่งอยู่บนแคร่ไม้ หน้าตาเหมือนคนที่ใจหล่นหาย พ่อครับ เจ้าทองอาจจะไปหาเพื่อน หรืออาจจะกลับบ้านของมัน ลูกชายพูดเสียงเบา พ่ออย่าเสียใจเลยนะครับ ไม่เป็นไรลูก แค่พ่อเป็นห่วงมันแค่นั้นเอง ลุงเพียรฝืนยิ้ม พ่อรู้ว่ามันเป็นสัตว์ แต่พ่อรู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่เต่า วันรุ่งขึ้น ขณะที่ลุงเพียรกำลังเอาน้ำไปรดต้นกล้วยหน้าบ้าน แม่เฒ่าคำจันในหมู่บ้านก็เดินผ่านมา หญิงชราห่มผ้าขาวบางๆ ถือไม้เท้าคู่ใจ ใบหน้ามีริ้วรอย แต่แฝงไปด้วยความสงบนิ่ง เห็นลุงเพียรกับลูกชายเดินหากันวุ่นเมื่อคืน เป็นอะไรล่ะ แม่เฒ่าถามเสียงเรียบ เจ้าทองเต่าที่ผมเลี้ยงมันหายไปครับแม่เฒ่า หาเท่าไหร่ก็ไม่เจอเลย แม่เฒ่ายิ้มมุมปาก หยุดยืนแล้วพูดเบาๆ บางทีเจ้าทองเขาอาจมาเพื่อส่งบุญ แล้วจากไปเมื่อภารกิจจบแล้ว ภารกิจ อืม พญาเต่าหลายตัวในตำนาน ไม่ใช่เต่าธรรมดา บางตัวเป็นเทพในคราบสัตว์ มาดูว่าโลกนี้ยังมีคนดีอยู่ไหม ลุงเพียรนิ่งไปพักหนึ่ง หัวใจเหมือนถูกลูบเบาๆ แม่เฒ่าคิดว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆหรอครับ ไม่ต้องเชื่อข้า แต่ฟังใจตัวเองดูเถอะ ว่าเอ็งรู้สึกยังไงกับมัน แม่เฒ่าตบบ่าลุงเพียรเบาๆ แล้วเดินจากไปอย่างเงียบงัน คืนนั้นเองลุงเพียรหลับไปทั้งที่ยังคิดถึงเจ้าทอง เขาฝัน ในความฝันนั้นลุงเพียรยืนอยู่ท่ามกลางทุ่งนาที่โล่งสว่าง ฟ้าเป็นสีทอง ลมพัดแผ่วเบา และกลิ่นดอกไม้ในป่าลอยอยู่ในอากาศ ชายชราผู้หนึ่งในชุดขาวยาวประบ่า ปรากฏตัวตรงหน้า ใบหน้าเปี่ยมเมตตา ดวงตาลึกซึ้งราวกับมองทะลุใจคนได้ เพียรอย่าเศร้าไปเลย ชายชราพูดเสียงนุ่ม ท่านเป็นใครครับ ลุงเพียรถามอย่างงุนงง เจ้าทองไม่ใช่แค่เต่า ชายชรายิ้มบางๆ แต่มาเพื่อดูว่าคนดีนั้นยังมีอยู่ไหมในโลกนี้ แล้ว แล้วข้า เจ้าเป็นคนหนึ่งที่พิสูจน์ว่าความดีไม่ต้องเสียงดัง ความเมตตาไม่ต้องอวดอ้าง ชายชรากล่าวพร้อมโบกมือลาเบาๆ ภาพทั้งหมดเริ่มเลือนลาง ภารกิจของเจ้าทองจบลงแล้ว และเจ้าเองก็ได้สิ่งที่มากกว่าทองคำเสียอีก ลุงเพียรสะดุ้งตื่น หัวใจเต้นแรงและน้ำตาไหลช้าๆ เขาลุกขึ้นเดินออกไปนั่งตรงใต้ต้นไผ่ หน้าที่เจ้าทองเคยนอน เจ้าทองขอบใจนะลูก เขาพูดเบาๆราวกับกลัวใครจะได้ยิน พ่อเข้าใจแล้ว แม้เอ็งจะไม่พูด แต่เอ็งสอนพ่อทุกอย่าง จากวันนั้นเป็นต้นมา ลุงเพียรไม่เคยหยุดพูดถึงเจ้าทอง แต่ไม่ใช่ด้วยความเศร้า เขาเล่าด้วยรอยยิ้มทุกครั้ง มีเด็กๆมานั่งฟังเรื่องเต่าให้โชคอย่างสนุกสนาน มีชาวบ้านมากมายเริ่มหันมาเลี้ยงสัตว์ด้วยความเมตตา และบ้านไม้ของลุงเพียรกลายเป็นจุดแวะพักของผู้คนที่ต้องการแรงบันดาลใจ แม้แต่ใจของตัวเอง ยามเช้าตรู่ของหมู่บ้านเงียบสงบเหมือนเดิม แต่หน้าบ้านไม้หลังหนึ่งกลับมีบางอย่างเปลี่ยนไป หน้าบ้านลุงเพียร บนฐานปูนเล็กๆใต้ต้นไผ่ต้นเก่า มีรูปปั้นเต่าหินขนาดเท่าตัวจริงวางอยู่ มันวางอยู่ในท่าเดียวกับที่เจ้าทองเคยนั่งคลานมองท้องนา ดวงตาเล็กๆบนหน้าปูนดูอ่อนโยนเหมือนมีชีวิต พ่อทำเองเหรอครับ ลูกชายถามขณะกำลังช่วยกวาดลานบ้าน อืม แกะอยู่นานเลยล่ะลูก ตอนแรกมือไม้สั่น ไม่รู้จะเริ่มยังไง แล้วทำไมพ่อถึงอยากทำเต่าไว้ล่ะ ลุงเพียรยิ้มเพราะพ่อไม่อยากให้ความดีจากไปเฉยๆ โดยไม่มีร่องรอย เขานั่งลงข้างๆรูปปั้น ลูบเบาๆราวกับลูบหัวเจ้าทองในวันเก่า ไม่กี่วันต่อมา มีชาวบ้านมากมาย เริ่มเดินแวะเวียนมาที่บ้านลุงเพียร บางคนมานั่งคุย บางคนเอาข้าวเอาน้ำมาให้ บางคนแค่เดินมาขอนั่งใต้ต้นไผ่เงียบๆ ขอผมนั่งตรงนี้ได้ไหมครับลุง ช่วงนี้ใจมันวุ่นๆ หนุ่มคนหนึ่งพูดพร้อมถอนหายใจ ได้สิลูกนั่งเลย ที่ตรงนั้นเจ้าทองเคยนั่งนะ ลุงเพียรยิ้มอ่อนโยน เจ้าทอง หนุ่มคนนั้นหันไปมองเต่าหิน มันเป็นเต่าตัวหนึ่งที่พ่อเคยช่วยไว้ตอนมันเจ็บ เลี้ยงมันจนหาย จนมันอยู่เป็นเพื่อน จนลุงเพียรหยุด พยักหน้าเบาๆ จนมันจากไป ลูกบ้านเริ่มเอาดอกไม้ธูปเทียนมาไหว้เต่าหิน ไม่ใช่เพราะเชื่อว่าจะขอหวยได้ แต่เพราะเชื่อว่าความดีที่แท้ย่อมมีพลัง เด็กๆชอบฟังเรื่องเต่ามหัศจรรย์จากลุงเพียรทุกเย็น พวกเขานั่งล้อมวง ลุงเพียรเล่าไปเรื่อยๆ ด้วยน้ำเสียงเบาๆ ชวนเคลิ้ม แล้วตอนที่เจ้าทองหายไปลุงร้องไห้ไหมคะ เด็กหญิงตัวเล็กถาม ร้องสิลูก แต่ไม่ใช่เพราะเสียใจ พ่อร้องเพราะรู้สึกขอบคุณมันต่างหาก ขอบคุณที่มันเป็นเต่าหรอคะ ลุงเพียรหัวเราะเบาๆ ขอบคุณที่มันทำให้พ่อรู้ว่า การช่วยใครไม่หวังผลอะไร เป็นสิ่งที่ไม่สูญเปล่า เวลาผ่านไปหลายเดือน ข้าวในนาเติบโตอีกปี ฤดูกาลเปลี่ยน แต่เงาไผ่ยังทอดอยู่เหมือนเดิม บ้านลุงเพียรกลายเป็นจุดแวะของคนที่กำลังท้อแท้ คนที่หมดหวังในชีวิตมักจะแวะมาที่นี่เสมอ ไม่ใช่เพราะต้องการโชคลาภ แต่เพราะต้องการแรงใจ ลุงเพียรครับ ผมกำลังจะเลิกทำไร่ เพราะฝนแล้ง แต่พอเห็นลุงกับเจ้าทอง ผมคิดได้เลยว่าบางทีเรายังไม่ได้ลองเต็มที่ ก็ยอมแพ้ไปก่อน เอ็งรู้ไหมว่าโลกนี้มันไม่เลือกว่าจะให้โชคกับคนรวยหรือคนจน ลุงเพียรพูดพร้อมลูบหัวเด็กชายที่นั่งข้างๆ แต่โลกจะส่งโอกาสให้กับคนที่ยังมีใจดีอยู่เสมอ และวันหนึ่งมีชายชราจากหมู่บ้านไกล เดินเท้ามาพร้อมไม้เท้า พอถึงหน้าบ้านลุงเพียรเขาหยุดมองเต่าหินอยู่นาน ลุงเพียรเห็นก็เดินออกมาต้อนรับ มาจากไหนครับพ่อ จากบ้านโคกกลาง ชายชรายิ้มจางๆ ข้ามาไหว้เจ้าทอง รู้จักเจ้าทองด้วยหรอครับ อืม ข้าเคยฝันถึงมัน เขาวางมือบนรูปปั้น มันมาในฝัน บอกให้ข้ามาเห็นกับตา ว่าความเมตตานั้นยังส่องแสงอยู่ บ่ายวันนั้นลุงเพียรนั่งมองท้องนาเหมือนเคย เสียงนกร้องเบาๆ แสงแดดอ่อนๆ ส่องผ่านกอไผ่ ลูกชายเดินถือขันน้ำเย็นมาให้ พ่อครับ น้ำเย็นๆขันหนึ่ง ขอบใจลูก เขารับมากินแล้วมองไปที่รูปปั้น ถ้าเจ้าทองยังอยู่ มันคงดีใจที่รู้ว่าตัวเองมีค่าขนาดนี้ มันยังอยู่พ่อ ลูกชายพูดเบาๆ อยู่ในใจพวกเราไง ลุงเพียรพยักหน้าน้ำตาเริ่มเอ่ออีกครั้ง แต่ครั้งนี้เป็นน้ำตาที่อุ่น เหมือนฝนแรกที่ตกต้องจังหวะของชีวิต บทส่งท้าย บ้านไม้กลางนาเงียบสงบ แต่มีเสียงหัวเราะ เสียงเด็กวิ่งเล่น และเสียงเล่าเรื่องดีๆ รูปปั้นเต่าหินหน้าบ้านกลายเป็นสัญลักษณ์ของบุญเงียบ ที่ไม่ต้องอวด ไม่ต้องใหญ่โต เพราะบางครั้ง โชคดีที่สุดในชีวิตคือการที่เราไม่โดดเดี่ยว แม้ในวันที่ไม่มีอะไรเหลือเลย